สวัสดีครับ วันนี้อู่รถบ้านจรัญ13 นะครับ จะพามาดูนะครับ Vigo Cab Prerunner 2.5 E VN Turbo นะครับ รถสวยเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เป็นปี 12 VN 144 แรงม้านะครับ สีบรอนซ์เงิน ดูสภาพรถครับสวยกริบเลยนะครับ ช่วงล่างใสๆเลยนะครับ สีรอบคันเต็มนะครับ สีเดิมทั้งคันครับ รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก จมน้ำพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ 0898811677 นะครับ อันนี้ยางเป็นลายใหม่แล้วนะครับ ยางลายใหม่ดอกเต็มนะครับ ดูเลขแชสซีนะครับ รถเป็นยางเป็นปี 22 นะครับ แต่ดอกเต็มลูกค้าไม่ค่อยได้ขับครับ คันนี้มีประกันชั้น1นะครับ มิชลินด้วยยางนะครับ ประกันชั้น1หมดเดือนพฤษภานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ 0898811677 นะครับ อู่รถบ้านจรัญ13 นะครับ นี่ VN หายาก คันนี้ผมขายอยู่ 265,000 บาทนะครับ ไมล์แท้ครับ ดูภายในก่อนนะครับ นี่แผงประตูครับ ดูกำมะหยี่นะครับ ดูเบาะก็รู้แล้วครับ เบาะเต็มนะครับ เต็มเลย สวยกิ๊บดูพวงมาลัยนะครับ ดูพวงมาลัย นี่ผมให้ดูรถคันนี้นะพวงมาลัยสวยๆเต็มๆนะครับ นี่ฮะโคตรสวยเลยคันนี้นะครับ 265,000 บาทนะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาหาผมโทรหาผมจบกันที่หน้ารถอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ดูภายในสะอาดสวยครับ ดูคอนโซลสะอาดนะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ 170,000 นะครับ 3,000 กับ 77 นะครับตัวนี้นะครับมีสติ๊กเกอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่เหมือนเดิมเลย รถสภาพสวยเดิมทั้งคัน ไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ดู cab ตัวนี้เป็น smart cab ดูสติ๊กเกอร์รถนะครับ เนี่ยฮะครบดูซอกประตูนะครับ สะอาดสวยนะครับ ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มครับ รถไมล์ 170,000ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะครับ เพราะว่า รถเป็นปี 12 นะครับ รถเป็นปี 12 นะครับ ดูภายในก็รู้แล้วครับว่ารถสวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะครับอ่ะมาดูครับนี่เดี๋ยวให้ดูครับนี่ประตูติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ 0898811677 นะครับโอ้รถบ้านจรัญ13 นะครับ โทรมาได้เลยประกันชั้น1มีอยู่นะครับ ประกันชั้น1มีอยู่ยังไม่หมดอ่ะมาดูตัวนี้ครับ นี่ครับน็อตฝากระโปรงเดิมยังไม่เคยแกะเลยนะครับอ่ะ ดู คาน R นะครับคานขวาเดิม เม็ดอาร์คเดิมนี่ครับการดูรถดูง่ายๆครับ นะครับ เลขคานหน้าอยู่ครบ นี่ คานซ้ายอยู่นะครับคานซ้ายนี่คือรถเดิมๆนะครับติ๊กเกอร์นี่นะฮะจะบ่งบอกทุกอย่างเลยติ๊กเกอร์ตาแมวตัวนี้นะครับ ใสๆอย่างเงี้ยคือรถยังไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่อ่ะผมไม่ดูนี่ ฝากระโปรงโลโก้โตโยต้าครบอัตลักษณ์รถ นะครับครบทุกอย่างนะครับแล้วก็มาดูตัวนี้ นี่ครับคือฝาเดิมจากโรงงาน นะครับอันนี้คือฝาเดิมจากโรงงานนี่จะต้องมีพวกนี้นะครับ รถไม่เคยแกะฝากระโปรงแล้วมาดูนี่ครับ มอก นี่ครับแขนเขาเรียกว่าแขนรถนะครับมือผมอาจจะดำนิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแขนรถติ๊กเกอร์มอกนี่ครับหมุดเพจรถประจำตัวรถ ครบ นะครับ นี่นะครับดูเต็มๆห้องเครื่อง นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับ สนใจก็ โทรมาครับ 089-881-1677 นะครับ 600,000 โทษทีครับ 265,000 บาทนะครับ เล่มพร้อมโอนประกันชั้น1มีภาษีไม่ขาดนะครับ ไม่ต้องมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับมาคุยกันหน้ารถอย่างเดียวครับมาทดลองขับได้เลย นะครับตัว VN หายากนะครับหายาก นี่ครับรถสตาร์ทแล้วนะครับ แอร์เย็นๆฉ่ำๆครับรถซื้อไป เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับแล้วก็ ยังขับได้อีก 2,000 กว่ากิโลอ่ะครับเนี่ยฮะ ของผมขายรถไมล์แท้นะครับเช็คได้ครับไม่มีกอไมล์ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับดูแค่รถสวยไม่สวยดูแค่ติ๊กเกอร์ ตอนออกจากรถเขาเรียกติ๊กเกอร์ QC นี่ยังอยู่เลยนี่ผมจะเดินหน้าแล้วนะครับ รถเครื่องเงียบๆเลยครับ นี่ไปแล้วไปแล้วครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวผมถอยหลังนิดนึง นะครับ 089-881-1677 นะครับ 265,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาหาอูได้เลยครับอูรถบ้านจรัญ13นะครับไม่ต้องมัดจำครับจบหน้างานอย่างเดียวครับไม่มีเรียกมัดจำนะครับรถคันนี้บอกเลยไม่มีเรียกมัดจำเดี๋ยวพาไปฟังเสียงหน้าห้องเครื่องอีกทีครับ นี่ตอนนี้รถสตาร์ทแล้ว ครับ อึ๊บ สักครู่นะครับ นี่ครับเสียงหน้าห้องเครื่องรถสตาร์ทอยู่ นะครับ 089-881-1677 โทรมาครับ น้ำมันเครื่องใสๆนะครับ เสียงนิ่งๆนิ่มๆครับไม่มีควันไม่มีไอใดๆทั้งสิ้นนะครับรถโคตรสวยเลยคันนี้นะครับได้ไปสุดคุ้มครับ ก็ยังไงแล้วโทรมาแล้วกันครับ 089-881-1677 นะครับอู่รถบ้านจรัญ13 265,000 บาทเท่านั้นครับขอบคุณครับ